ครับผมก็สวัสดีครับผมมาดูชมชุดเดิมกันนะครับผมก็อันนี้จะเป็นบัวชมพู ตัวนี้จะเป็นดราก้อนนะครับผมเป็น ดราก้อนนั่นแหละถูกแล้ว ตัวนี้จะไม่ได้นะครับผมตัวนี้จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ก็เช่นกันนะตัวนี้ อันนี้จริงๆสวยนะผลไม้สมบูรณ์อันนี้ดอกเขาไปแล้ว ตัวนี้จะเป็นไต้หวันนะครับผมเป็นม่วงไต้หวันที่ไม่ม่วงมาก อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะสีขาวตัวนี้ทำใหม่นะ อันนี้กลีบดอกแกนะ อันนี้จะเป็นโกลเด้นซิกาด้า อันนี้เป็นชั้นเดียวนะครับผมเป็นไม้ชั้นเดียว ชุดนี้ทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดต้นนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดต้นนี้ผมไปที่ห้าร้อยบาทเองนะครับผมถูกๆเลยอันนี้ไม้ต้นโตแล้วนะครับผม ก็มาดูชุดนี้บ้างอันนี้จะเป็นไม้ที่ไม่ข้างค่อนข้างไม่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะเพราะไม้ ไม้ไม่ได้รดน้ำเอาน้ำครับแล้วก็ปล่อยแล้งอย่างเดียวเลย ก็อันนี้จะเป็นเหลือง เหลืองมังกรทองตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้ก็เสียบสามกิ่งแต่ว่าไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะไม้ปล่อยแล้งก็เพิ่งรดน้ำมาวันสองวันนี้เอง อันนี้จะเป็นโกลเด้นเยียนะ ก็สวยนะ ตัวนี้ก็ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นบุษบก ตัวมันได้โตมากนะ ค่อนข้างไม่ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าหาข้างไหนจะเอาไปเลี้ยงคือ ไม้จะมีค่าส่งนั่นแหละนะก็รวมค่าส่งอยู่ที่สี่ต้นนี้สามร้อยนะหากจะเอาไปลองเลี้ยงดูนะ ก็ ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งอ่า ทักมาดูเพชรบรรณาอยู่นะผมก็ยังไม่รดน้ำมาเลยนะ ถ้าถ้าไม่ได้ขายก็ต้องเอาไปรดน้ำแล้ว แต่ถ้ารดน้ำก็ก็ยังยังส่งไม่ได้นะ ก็ชุดนี้ก็จะอยู่ที่คู่ละ อ่าสี่ร้อยหกสิบบาทรวมส่งทุกอย่างนะครับผมก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ